お前はもう死んでいる。何？
ได้เวลาฮีโร่
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
สำหรับผู้เล่นเกม Identity V นะคะ ตอนนี้แฟม APOC กำลังเปิดรับสมัครคนเข้าแฟมอยู่เนาะ ข้อกำหนดก็ตามนี้เลยค่ะ และแน่นอนว่าหลายๆ คนคงยังไม่รู้จักคำว่าแฟมเนาะ แฟมคืออะไร แฟมย่อมาจาก Family ค่ะ คล้ายๆกับกิลด์หรือสมาพันธ์จากเกมอื่นๆ นั่นเอง แล้วแฟมล่ะมีประโยชน์อะไรบ้าง 1 เลยค่ะ เป็นที่สิงสถิตหาเพื่อนคุยได้แก้เหงาได้ 2. หาคนเล่นเกม หาคนเล่น rank ด้วยค่ะ 3. แฟมเนี่ยจะมีกิจกรรมทุกๆ เดือนเลยนะคะ แล้วก็มีของรางวัลด้วย แค่เข้าร่วมก็มีโอกาสได้รับแล้วค่ะ ฟังดูดีใช่ไหมล่ะ โดยแฟมของเราเนี่ยจะมีการ test ทั้งหมด 2 รอบนะ รอบแรกก็จะเป็น test การเล่นเกมเนาะ รอบที่ 2 ก็จะเป็นสัมภาษณ์นะคะ